สวัสดีครับเพื่อนๆมือใหม่ทุกคนนะครับในคลิปนี้ครูป๊อกจะให้น้องวีนะครับ ถอยหลังเข้าซองทางด้านขวานะครับแต่จะเป็นการถอยเข้าซองแบบ ให้หักพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงกลางเนี่ยค่อนข้างกว้างเราสามารถหักพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายแล้วก็ถอยหลังเข้าซองทางด้านขวาแบบรัศมีกว้างนะครับซึ่งคนส่วนมากนิยมทำกัน แบบนี้นะครับ ช่องที่ครูได้วางฝาน้ำดื่มสีน้ำเงินนะครับนั่นก็คือช่องที่จะให้น้องวีถอยเข้าช่องนั้นนะครับ เราถอยเข้าช่องไหนให้นึกไว้อย่างนี้ช่องนั้นคือช่องที่สอง นะครับเพราะฉะนั้นก่อนช่องที่เราจะถอยก็คือช่องที่หนึ่งคือช่องที่มีใบไม้เห็นไหมน้องวีเห็นไหม
ครับผม
ช่องที่มี ฝาน้ำดื่มสีน้ำเงินคือช่องที่สองเลยไปอีกช่องนึงคือช่องที่
ที่สอง ที่สาม
สามนะครับซึ่ง ทางด้านขวาจะเห็นว่าเป็นช่องว่างเลยนะครับ ทำไมครูป๊อกถึงให้น้องวี ถอยเข้าตรงช่องว่างตรงนี้เนื่องจากว่า มือใหม่นะครับหลายๆคนเลยนะยังถอยเข้าซองยังไม่ชำนาญนะครับ ถ้าไปถอยแบบมีรถจริงๆจอดทางด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยอาจจะอันตรายได้ นะครับแต่ด้วยเหตุผลที่ว่านักเรียนมีความจำเป็นนะครับหรือมือใหม่มีความจำเป็น ที่จะต้อง มาซื้อของที่ห้างนะครับและยังถอยหลังไม่ค่อยชำนาญนะครูป๊อกแนะนำว่าให้มาเช้าสักนิดนึง นะครับ หาช่องว่างๆฝึกถอยไปก่อนนะครับแบบที่ครูป๊อกกำลังจะแนะนำน้องวีทำเนี่ยนะนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราถอยแล้วแบบช่องว่างนี้นะท้ายรถเราล้ำไปด้านใดด้านหนึ่งก็ไม่เป็นไร นะครับค่อยปรับแก้ไขโดยการเดินหน้าและถอยหลังกลับไปใหม่ได้นะ โอเคนะครับลองทำกันดูนะอ่ะน้องวีครับเหยียบเบรก นำอ่าเข้าเกียร์ดีและนำเบรกมือลงด้วย นะครับเดี๋ยวให้น้องวีเดินหน้าไปนะครับแล้วก็ให้หักพวงมาลัยไปทางขวานิดนึงเพื่อให้ตัวรถด้านขวานะครับห่างจากแนวเส้นสีเหลืองนะประมาณเมตรหนึ่งนะเปรียบเทียบแนวเส้นสีเหลืองก็คือแนวหน้ารถของเขาโอเคนะครับมองกระจกขวานิดนึงมีใครไหม อ่าไม่มีใครปล่อยรถไหลนะครับถ้ากระจกมองข้างนะครับ เราอยู่ สูงนะกระจกมองข้างด้านซ้ายกับด้านขวาอยู่ในตำแหน่งสูงเราต้องปรับต่ำลงมานะครับเพื่อจะได้เห็น มุมเส้นทางด้านขวานะครับโอเคอ่ะเดินหน้าไปนะ อ่ะขยับไปทางขวานิดนึงนะครับให้ให้ตัวรถด้านขวานะครับห่างจากแนวเส้นสีเหลืองประมาณเมตรนึงนะครับตรงนี้ก็ต้องจัดรถนิดนึงนะครับโอเคอ่ะ อ่ะหักหักซ้ายนิดนึงเดี๋ยวครูช่วยให้ โอเคขึ้นกลับตรง โอเคนะครับอ่ะดูนิดนึงนี่ ช่องนี้ก็คือช่องที่เท่าไหร่ สองนะเห็นยังที่มีฝาขวดน้ำดื่มนะฝาสีน้ำเงินนะนะโอเคเดินหน้าไปครับ
ช่องที่สอง
ให้หัวไหล่เรานะอ่าช่องก่อนที่ครูจะให้ถอยคือช่องเราคือช่องที่สองใช่ไหมเพราะนั้นช่องแรกคือช่องที่หนึ่งนี่คือสอง
ช่องที่สอง ที่หนึ่งสอง
และให้หัวไหล่ด้านขวาของเรานะครับอยู่กลางช่องที่สาม
ช่องที่สาม
ขึ้นอีกครับ อ่าหยุดอ่าได้เลยนะครับยังไม่ชำนาญครูป๊อกแนะนำให้หยุดก่อน พอหยุดเสร็จปุ๊บอ่าหมุนพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายนะครับอ่าลองหมุนให้สุดเลยก็ได้ครับ นะครับหมุนให้สุดเลยสุดแค่ไหนครับรอบครึ่งกว่านิดนึงใช่ไหมอ่าสุดราคานิดนึง ถ้าสุดราคานิดนึงของครูป๊อกก็จะประมาณรอบครึ่งนะอันนี้คือถ้าสุดเนี่ยถ้าสุดจะเกินรอบครึ่งมานิดนึง แต่เมื่อใดที่เราหักสุดแล้วนะอย่าไปล้างแบบนี้ จะทำให้ระบบพวงมาลัยระบบบังคับเลี้ยวเสียเร็วสุดปุ๊บคลายนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้ารถของเพื่อนๆมือใหม่นะครับหมุน ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานะ ได้ไม่ถึงรอบครึ่ง ก็ไม่เป็นไรให้สุดเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับสุดได้เลยแต่สุดเราต้องคลายนิดนึงนะอ่ะเสร็จแล้วทำไงต่อครับ มองกระจกซ้ายมีใครไหม
ไม่มี
โอเคปล่อยรถไหลครับเข้าเกียร์ดีอยู่แล้วปล่อยรถไหลครับให้หัวรถเฉียงไปทางด้านซ้ายนะครับเพราะว่าเป็นการถอยแบบรัศมีกว้าง นะครับ อ่าแล้วก็สลับมองกระจกขวาเห็นไหมขึ้นอีกนิดนึงให้ท้ายรถอยู่ตรงกลางช่องเห็นเห็นฝาสีน้ำเงินยัง
ค่ะเห็นค่ะ
อ่าแล้วก็สลับมองข้างหน้าด้วยเดินหน้าไปอีกให้ท้ายรถด้านขวานะ อ่ามองมองขวาให้ท้ายรถด้านขวามองขวาอยู่ตรงกลางช่องที่เราจะถอยอีกนิดนึงอีก อีก อีกพอนี่กลางช่องยาง
กลางแล้วค่ะ
อ่าคืนมาเลยกลับ อ่าหักสุดคืนสองรอบโอเคเข้าเกียร์ อาร์ ถอยหลังครับ อ่ามองซ้ายมีใครไหม ไม่มีใครนะมองขวามีใครมาข้างหลังไหม
ไม่มีค่ะ
อ่าปล่อยรถไหลช้าๆ พอท้ายรถเริ่มเข้าไปใกล้ๆช่องโอเคนะเห็นเห็นเส้นสีขาว อันแรกไหม
ค่ะ
หัวเส้นเลยนะเราต้องมองหัวเส้นนะอ่านเสร็จแล้วเราก็ปล่อยรถไหลอ่าไปครับหมุนขวาหมุน หมุนอีกหมุนอีกหมุนอีกครับหมุนเยอะๆเลยให้ชิดไว้ อ่าถ้าทางขวาห่างนะเราต้องมองทางด้านซ้ายนี่ อ่าโอเคถ้าทางซ้ายโอเคหยุดแค่นี้ ถ้าทางซ้าย จะชนแล้วหยุดคืนมาเลยกลับถ้ายิ่งห่างจากด้านขวาเท่าไหร่นะครับโอกาสจะมาทางซ้ายเยอะเข้าเกียร์ดี อ่ามองข้างหน้าหน้ารถเอียงไหนอยู่อ่าเดี๋ยวให้ทางซ้ายนี่เข้าไปก่อน อ่าเข้าไปก่อนนะอ่าให้ทางซ้ายเข้าไปก่อนนี่ อ่าคันนี้เขาจะ ทำทางด้านนู้นแล้วโอเคตอนนี้หน้ารถเอียงไหนอยู่
เอียงขวาค่ะ
เอียงขวาเราก็ต้องหัก
หักซ้ายค่ะ
ใช่อ่าเดี๋ยวย้อนกลับไปดูกระจกทางด้านซ้ายใหม่เห็นไหมตอนนี้ท้ายรถเรานะ
ปัดมาด้านซ้าย
เอียงไปด้าน ซ้ายนั่นก็หมายความว่าเอียงไปทางช่องที่
ที่สองหนึ่ง
หนึ่งช่องที่หนึ่งนะ
ช่องที่หนึ่ง
ถ้ามีรถอยู่เนี่ยค่อนข้างอันตรายเลยอย่างที่ครูป๊อกบอกว่าถ้าเราจึงถอยไม่เก่งนะ
ค่ะ
ท้ายรถเราล้ำเข้ามานะครับก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
เนื่องจากว่าไม่มีรถจริงๆถูกไหม
ค่ะ
อ่าเห็นไหมเอาให้เรื่องนี้ยิ่งห่างจากด้าน
ขวา
ขวามากเท่าไหร่
มาเท่าไหร่
เราต้องยิ่งระวังด้าน
ด้านซ้าย
ซ้ายมากเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาถอยด้านไหนต้องมองด้านนั้นแล้วต้องชิดด้านนั้นไว้ก่อนเห็นไหมอันนี้ห่างไหม
ด้านด้าน ห่างค่ะ
ห่างนะเพราะถ้าทางด้านขวาห่างเราต้องยิ่งมอง
ด้าน
รีบมองด้านซ้ายทันทีเลยถูกต้องเพราะว่าถ้าด้านขวาห่างแล้วเรายังไม่มองด้านซ้ายเนี่ยโอกาสจะชนซ้ายได้เลยถ้ามีรถอยู่นะโอเคเมื่อกี้เราเข้าเกียร์เดินหน้าถอยตรงไปได้นะเข้าเกียร์เดินหน้าปุ๊บมองหน้ารถเอียงไหนอยู่
เอียงขวาเอียงซ้าย
เอียงขวาเอาเอียงขวาเอียงเยอะหักให้สุดเลยหักซ้ายให้สุดเลย
เอียงขวา
สุดเลยครับสุดเลยนะอ่ะเอียงเยอะหักสุดแล้วคลายนิดนึงโอเคแล้วปล่อยรถไหล อ่ามองไปข้างหน้านี่เห็นไหม ให้ หน้ารถเรานะครับอยู่ตรง กับช่องฝั่งตรงข้าม เพราะอะไรรู้ไหมเพราะช่องฝั่งตรงข้ามจะเป็นช่องเดียวกับช่องเราเลยน้องวีสังเกตเห็นเลยว่าเส้นทางด้านซ้ายมือสีขาวนะอาจจะมองยากนิดนึงเพราะฝั่งตรงข้ามจะมีน้ำถูกไหม
ค่ะ
ฝั่งไกลๆนะจะมีน้ำเห็นไหม แนวเส้นทางด้านซ้ายจะเห็นว่าเป็นแนวเดียวกันหมดแนวเส้นทางด้านขวาจะเห็นว่าเป็นแนวเดียวกันหมดเลยใช่ไหมเพราะนั้นเราสามารถอ้างอิงช่องฝั่งตรงข้ามได้เพราะว่า เส้นทางด้านซ้ายของเรากับเส้นทางด้านขวาของเราอาจจะมองยากนิดนึงนะโอเคขึ้นไปนิดนึงให้ตรงเอาตรงแล้วหยุดอ่ะขึ้นมาเลยกลับหักสุดคืนอีกรอบนึง อ่าแล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลังครับ อ่ามองกระจกซ้ายมองกระจกขวาเห็นไหม อ่าตอนนี้รู้สึกว่า ข้างรถด้านซ้ายเราชิดไปทางด้านซ้ายนิดนึงอ่าชิดซ้ายต้องหัก
ขวา
ชิดซ้ายมองซ้ายน้องวี ชิดซ้ายมองซ้ายถูกต้องชิดด้านไหนมองด้านนั้นหักด้านตรงข้ามอ่าหักนี้ อ่าโอเค อ่าคืนกลับคืนเยอะไปคืนกลับพอแค่นี้ก่อนอ่ามองซ้ายอ้าวคราวนี้เมื่อกี้เราหักขวามากเกินไป ท้ายรถมาขวาแล้วโอเคนะท้ายรถมาขวาไม่เป็นไรฝึกแก้ไปด้วยในตัวนะท้ายมาขวานั่นหมายความว่าจะชนขวาถูกไหมเอาหักซ้าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะมองขวาครับน้องวีท้ายรถเอียงด้านไหนมองด้านนั้นโอเค เอียงขวามองขวาหักซ้ายเอาหักไปครับหักอีกอีกนิดนึงอ่าไม่พอหักอีกก็ได้เป็นรอบนึงเลยก็ได้ครับรอบนึงโอเคให้ท้ายบิดมาอยู่ตรงกลางอ้าวกลางยาง
ค้างไว้ค่ะ
กลางแล้วปุ๊บเราหักซ้ายคืนขวากลับพอ โอเคนะอ่ะคราวนี้ครูจะให้น้องวีถอยต่อนะแต่เราจะถอยโดยให้ล้อหลังของเรานะครับ ทับบนเส้นสีขาวที่อยู่ด้านหลัง
ค่ะ
เส้นสีขาวคือเส้นที่ปิดท้ายอะนะ
ค่ะ
ทำไมต้องให้ล้อหลังเราทับเส้นสีขาวเพื่อที่จะไม่ให้ท้ายรถเราลึกไปกว่านั้น
ค่ะ
เพราะถ้าท้ายรถเราลึกไปกว่านั้นอาจจะชนรถที่อยู่ด้านหลังก็ได้ถ้าล้อหลังเราไม่ทับเส้นสีขาวนะหน้ารถเราอาจจะเลยเส้นสีเหลืองก็ได้
ค่ะ
แต่ตอนนี้น้องวีไม่สามารถเห็นล้อหลังได้ถูกไหม
ค่ะ
ให้น้องวีมองตรงนี้ เนี่ยตรงโค้งๆตรงนี้นะเขาเรียกว่าซุ้มล้อก็ได้หรือเรียกว่าบังโคลนล้อก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ซุ้มล้อหรือบังโคลนล้อเนี่ยอยู่บนเส้นสีขาว
ค่ะ
นะครับเพราะเรามองไม่เห็นล้อหลังถูกไหม
ค่ะ
เราก็มองซุ้มล้อหรือบังโคลนล้อเนี่ยแทนล้อหลังได้โอเค ปล่อยรถไหลตรงๆนะ โดยน้องวีอาจจะมองขวาก็ได้ครูมองทางซ้ายก็ได้นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะมองขวาหรือมองซ้ายมันก็คือแนวเส้นเดียวกัน นะครับให้บังโคลนล้อ อยู่บนเส้นสีขาวอ่าโอเคน้องวีดูนิดนึง ทางขวามือจะเห็นว่าไม่มีสิ่งกีดขวางอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ทางซ้ายมือจะเห็นไหม
ค่ะ
เห็นแนวปูนข้างล่างไหมคือแนวกระถางนะครับต้องระวังด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะบางทีด้านหลังของเรานะอาจจะมีเสา มีขอบปูนมีกำแพงนะครับเราต้องมองข้างหลังด้วยนะเพราะฉะนั้นเราอาจจะหันไปมองข้างหลังด้วยก็ได้นี่
ค่ะ
นะครับหรือมองจากกระจกนี่ ก็ได้ถ้ามีกล้องมองกล้องก็ได้นะครับเราสามารถดูได้หมดเลย แต่ถ้ากล้องเราไม่มี
ค่ะ
นะครับ มีเซ็นเซอร์เราก็ต้องฟังเสียงเซ็นเซอร์ด้วยนะถ้าเซ็นเซอร์ตื้อยาวๆต้องหยุดเลย
ค่ะ
นะครับแต่ถ้ากล้องก็ไม่มีเซ็นเซอร์หลังก็ไม่มีเพราะนั้นเราต้องอาศัยการมองแทนนะ
ค่ะ
โอเคอ่ะตอนนี้ มองบังโคลนล้อให้อยู่บนเส้นสีขาว อีกนิดนึง อีกอีก อีกนิดนึงพอโอเคสมมติได้แล้วนะเข้าเกียร์แล้วดึงเบรกมือ อ่ะ ลงไปดูกัน อ่าเห็นไหม ดูนี่ เห็นล้อหลังไหมอยู่บนเส้นสีขาวแล้วท้ายรถเรานะก็จะไม่ล้ำเข้ามา
ค่ะ
รถฝั่งตรงข้ามเราล้อหลังก็ทับเส้นสีขาวของเขาเหมือนกันถ้าฝั่งนู้นล้อหลังทับเส้นสีขาวฝั่งเราล้อหลังทับเส้นสีขาวนะท้ายรถจะชนกันไหม
ไม่ชนค่ะ
แล้วจะเหลือพื้นที่ตรงกลางตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเราไปซื้อของในห้างนะ
ค่ะ
เราก็ เข็นรถไงรถเข็นที่เราเอาของใส่ในรถเข็นเนี่ย มาอยู่ทางด้านหลังรถก็ได้ แล้วเปิดฝากระโปรงหลังเอาของที่เราซื้อมาเก็บที่หลังรถเราก็ได้นะครับมาดูข้างหน้านิดนึง นะล้อหลังเราทับเส้นสีขาวใช่ไหมหน้ารถเลยไหม
ไม่เลยค่ะ
ไม่เลยสวยไหม มานี่คือช่องที่เราจะถอยนะที่ครูวางฝา ขวดน้ำดื่มสีน้ำเงินไว้เห็นไหมนี่นั้นถ้าล้อหลังเราไม่ทับเส้น ล้อหลังเรา อยู่ด้านบนขึ้นมานะครับหน้ารถเราอาจจะเลยเส้นก็ได้นะครับนี่คือ การถอยหลังเข้าซองทางด้านไหนขวานะโอเคเดี๋ยวเราจะขับออก อ่าเหยียบเบรกน้ำเบรกมือลงเข้าเกียร์ดีอ่ะ ตอนนี้เราจะออกไปทางด้านไหนครับ
ด้านขวาค่ะ
อ่ะเปิดไฟเลี้ยวขวานะ ดูรถทางซ้ายมีมาไหมเพราะนั้นเราจะเลี้ยวซ้ายออกไปไม่ได้เพราะจะสวนเลนกับที่เรามาเห็นไหมเพราะนั้นเวลาเราขับออกต้องปฏิบัติตามลูกศรที่อยู่ตรง ลานจอดรถด้วยนะครับโอเคนะตอนนี้เปิดไฟเลี้ยวขวาใช่ไหมก็ ตอนนี้ไม่มีรถทางขวาใช่ไหมแต่ถ้ามีรถทางขวามือเนี่ยก็ต้องให้กระจกมองข้างด้านขวาของเราเนี่ยอยู่ตรงไฟหน้ารถ ของรถคันขวามือนะครับก็คือไฟหน้าด้าน ซ้ายนะแต่ตอนนี้ไม่มีรถหน้านี่มารถคันนี้เข้ามาแล้วนะอ่าระวังด้วย โอเคนะแต่ตอนนี้ไม่มีรถทางขวาก็ให้กระจกมองข้างเราเนี่ยอยู่ก่อนเส้นสีเหลืองแล้วก็หมุนขวาได้เลยโอเคมองซ้ายซ้ำอีกทีไม่มีนะปล่อยรถไหล อ่าได้ยังเอาหมุนขวาสุดเลยนะเอามองฝั่งตรงข้ามด้วย นะครับเวลาออกมานะถ้ามีรถนะเราก็ต้องมองกระจกขวาด้วยว่าท้ายรถด้านขวาเรานะไปเบียด ตรงกันชนหน้ารถเขาหรือเปล่าอ่ะมองหน้ารถก่อนให้หน้ารถตรงก่อนอย่าเพิ่งคืนนะอ่าหน้ารถตรงหรือเกือบเกือบตรงก็ได้อ่าโอเคขึ้นครับ โอเคครับนี่คือการถอยหลังเข้าซองทางด้าน ขวานะแบบไม่มีรถจอดด้านข้างนะครับถ้าเพื่อนๆมือใหม่เห็นคลิปนี้จะลองไปฝึกทำดูก็ได้นะครับสวัสดีครับ